อ่ะ
ค่ะ
ได้ดูคลิปสัมภาษณ์ของแฟนเราแล้วเป็นไงบ้างคะ
แฟนเลยเหรอแฟนเลยเหรอ
ดูแล้วก็รู้สึกว่าทำได้ดี
แฟน อ่า
คิดไหมว่าเขาจะพูดอะไรขนาดนี้ไม่มีกั๊กเลย
ก็รู้สึกว่าเออ ก็ พูดทั้งหมดเลย
ไม่กักเลย
ไม่กักเลย
เออแล้วกลัวเขาไหมว่าตอนแรกว่าเออจะตายไหมหรือเปล่าจะช็อตหรือเปล่า
กลัวมาก
อืม
เพราะว่านางไม่เคยสัมภาษณ์มาก่อนเลยนี่ก็
เออ
คือหนูอะเพิ่งลงเครื่องจากญี่ปุ่นก็ภาวนาว่า ขอให้เจอแก๊งนักข่าวที่กูสนิทด้วยเธอ
เออ
ช่วยลูกด้วย อะไรอย่างนี้
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นไงก็เจอ
แล้วเป็นยังไงพอเห็นการสัมภาษณ์แล้ว
ก็โอเค คือพอลงเครื่องถึงบ้านเราก็เข้าไปดูไลฟ์ย้อนหลังก็เห็นว่า
เออ
อ่ะ ไม่ตายใหม่พี่ๆก็คือเอ็นดูสุดฤทธิ์เชียร์มวย
อ่า เออ เชียร์มวย
เซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหมว่าเออเขาเปิดขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าไม่ได้คุยกันมาก่อนเลย คือบอกนางถามว่าเออเดี๋ยวนางจะสับนะก็บอกเออสับเลย
อ่า
แต่ก็แบบ เอ๊ะ มันจะตายไหมไม่นะ
เออ
แล้วนางมาขอคำปรึกษาเราก่อนไหมว่าจะให้สัมภาษณ์ยังไงดีจะพูดยังไงดีอะไร
ไม่เลยนางแค่พิมพ์มาบอกว่าจะสัมภาษณ์นะพี่ก็บอกว่าเออสับไปเลย
แล้วเราได้แนะนำอะไร
ไม่เลยด้วยความที่ว่า เราไม่รู้ว่านางจะโดนสับวันนั้นไงงานบอลเพราะตอนแรกถามนางแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวไปงานบอลนักข่าวสัมภาษณ์หรือเปล่านางบอกว่าไม่มีหรอกเรียบร้อยเห็นไหมคนเราคิดไว้แล้วว่าต้องโดน
เออ
เออ
แล้วเขาดู คลั่งรักเรามากเนาะ
เราก็คลั่งรักเขาแต่ไม่อยากลงเยอะ
เออเราหวั่นเรื่องอะไรเรื่องช่วงโปรโมชั่นหรือว่ามันพ้นมาแล้วแพรวา
คิดว่าไม่มีโปรเพราะเขาไม่เคยมีโปรเลย
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มีโปรอาจจะเป็นเรา
อ่าเออ
เอออะไร
ถูกใจตรงไหนกันรู้สึกว่าเหมือนเคมีมันเข้ากันเลยอ่ะสอง
ใช่ คือเขามีจริตแบบ เขามีหลายจริตกับเรามากไงรู้สึกว่าเออประทับใจนะ
เออ
มีความเพื่อนสาวด้วย
อย่างละ เพื่อนสาวเพราะว่าล่าสุดอะลงเครื่องจากเชียงใหม่ นางไปรับ
มาพร้อมกัน
แล้วนางก็คือไม่รับโทรศัพท์นี่ก็โทรพยายามโทรหาว่าเออมารับตรงไหนไม่รับโทรศัพท์นะแต่พอเห็นรถก็อ่ะเดินขึ้นรถนางบอกว่ารู้เรื่องสุขุมวิท11หรือยังนี่แบบ
อ่า เออ
อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รับโทรศัพท์กูแต่ว่าดูสุขุมวิท11
ไม่รู้ เออ
อย่างอะไรในตัวเขาที่ทำให้รู้สึกว่าเราเลือกคนนี้เป็นแฟน
เขาเป็นคนใส่ใจแล้วก็detail เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องเลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันคลิกมาก
ตอนที่เขา
เดือนเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามองว่าเร็วก็เร็ว แต่เรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะรออะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ก็เออก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่าเกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิต
เออ
เขาเข้ามาจีบด้วยยังไงเขาเข้ามาจีบด้วยยังไง
เขาจีบเรายังไง
เขามากับรุ่นน้องเขาเพื่อนเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นเพื่อนเราด้วย
เออ
ก็เลยได้เจอกัน แต่ว่าไม่ใช่ร้านอาหารแก้ข่าวก่อน
อะไรบอกว่าร้าน
เออ
ตอบโอ้นางตอบก็ดูดีเลย
อาหาร
เออ
ร้าน อาหาร
ไปที่ไหน
ที่ไหนคะ
ก็คือทองหล่อค่ะ
ร้านเหล้า
ใช่
โยก
แบบว่าไปดื่มไป drink กัน
เออไปอยู่ไปเด็ก
ไปดื่มไป drink
ไม่นะก็กลัวว่าเออเดี๋ยวเราดูไม่ดีไง
เขาปกป้องเราแต่เขาไม่รู้ว่าจริง
เออ
ๆ แล้วเราอะ
ไม่เหลืออะไรให้ปกป้องแล้ว
ถูกต้อง
อย่างเขาเข้ามาจีบเรารู้เลยไหมว่าแบบไอ้นี่มาจีบฉันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่ตอนแรกคือเขานั่งแล้วเหมือนแบบตอนแรกเพื่อนเราบอกเราว่า
เออ
เนี่ยเดี๋ยวคนนี้มาจะเอามาแนะนำแล้วก็ เคยเจอแล้วเฉยๆอะไรเงี้ย
เออ
เออเพราะเราเคยเจอนางแล้ว
แล้วยังไงแล้วยังไง
อ่ะแล้วมันไม่เฉยตอนไหน
เรานั่งเราก็บอกเออน่ารักดีเราก็เลยไลน์ไปหาพัตเตอร์ว่า
เออ
น่ารักโย
อ่า
แต่เพื่อนชงแรงมากเนี่ยแก้ข่าวเพื่อนชงแรงสุดๆเพื่อนในโต๊ะอะไร
เออ
แต่ว่าเพื่อนมันก็ไม่ได้มีจุดถ้าเราไม่ได้รู้สึกไง
เงี้ย ไม่เราเป็นปกติอยู่แล้วว่าน่ารักใครน่ารักเราชมหมด
เออ เออเออแล้ววันนั้นคือมาดื่มมา drink เขาปฏิกิริยาเขาคือพุ่งชนเราเลยไหม
ไม่เลยเขาเหมือนคนมาดื่มมา drink เป็น introvert อะ
อ๋อเหรอไม่คุย
เขานั่งเงียบเขานั่งเงียบมาก
แล้วมองไหมเขามี
แต่ก็เข้าใจเขาแหละเพราะว่าทางโต๊ะมันคือแบบ
กันเลยกันเลยหมดเลย
แก๊ง LGBTQ อะไรเงี้ยแล้วมีชะนีแท้อยู่ประมาณ3นางที่จริตกระเทยอีก
เออเออ อ่า
เขาก็เลยคงจะแบบไม่รู้จะพูดอะไรดี topic
ก็คือ LGTV ทั้งโต๊ะเลย
เขาอาจจะแอคอยู่อาจจะ act แบบว่าแบบเอ้ยเราแบบทำเก็บทรงก่อนอะไรเงี้ย
เออ เก็บทรงเก็บทรง อ่า
เขาบอกว่าเราเป็นสเปคเขาแล้วเขาเป็นสเปคเราด้วยไหม
ก็สูงอะไรเงี้ยชอบคนสูง
ก็ใช้เลย
สาวก็ใช่
มีหวั่นใจไหมแพรว่าแบบ เอ๊ะเขาก็ คนวงการเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจการทำงานเข้าใจ nature
เขาเข้าใจนะเป็น feel แบบถ้าเรามาทำงานแล้วเขาอยากเขาว่างเขาว่างอย่างเงี้ยก็จะอ่ะ
เออ
มารอรับเหมือนนะ feel นารถตู้
<laughs>
เป็นคุณนารถตู้
เออ
มาส่งแล้วก็รอรับกลับ
แต่เขาบอกว่าเขาคิดภาพกับเราไกลถึงอนาคตเลยด้วยนะรู้สึกไงบ้าง
อ๋อ เออ
สายโบ
เออ
ฝากไว้ด้วย
ต้องคนนี้ไหม
เราคาดหวังแค่ไหนคนนี้
ถ้าเป็นตามนั้นก็ดีเราเขาก็มองเราเป็นคนมองไกล
เออ เออแล้วเราต้องไปแก้บนแก้อะไรไหมอันนี้มาจากพระแม่ไหมคนนี้
โอเคอันนี้ไม่ได้มาจากพระแม่ไม่โทรพระแม่แล้ว
เพื่อนจัดสรร
เออ
ไม่ต้องไปไหว้ตาม
อันนี้มาเองโดยอัตโนมัติ
เออ
อันนี้ไหว้เพื่อน
อ่ะ
ก็คือตอนนี้ต้องเอาพานไป
เออถวายเพื่อนเนาะ
ถวายเพื่อนบอกว่าขอบคุณมาก
คือ คนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสายมูใดๆ
ไม่เลย
อ๋อมาโดยช่องทางธรรมชาติ
เออ
จากธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาติ
บอกก่อนหน้าที่หมอดูบอกว่าแบบไม่อยากให้เปิดถ้าเปิดแบบมันจะแบบ
คนนี้เราก็นี่ไงเราก็ถามหมอดูก่อนที่เราจะลงรูป
อ่า
คือคบกันมาได้สักพักแต่ว่าพอเพิ่งเปิดตัวเพราะว่าเราอะไปถามหมอดูว่า
อ่ะ
อ้าวไหนบอกไม่ดูเออ
ไม่คบแล้วไง
บอกทุกคนห้ามเปิดไง
แต่เรื่องเปิดตัวไม่เปิดตัวก็ถามหมอดูว่าเอ้ยคนนี้เปิดตัวได้ไหมคะ
อ๋อ อ๋อเออเออเออ
อ่า
หมอดูถามว่าอยากเปิดไหมบอกว่าอยากมากค่ะแม่หมอ
เออเออ
หมอดูบอกว่าโอเคต้องลงถ้าเกิดจะเปิดตัวลงวันนี้นะ
เออ
โอเค เวลาเท่านี้มันก็เลย ลงคนอะไรลง reel ตอน6:36
อันนี้คือลงตามเลิกเหรอ
ใช่ มันเช้ามากนะการที่นอนอยู่เราต้องตื่นมาแล้วแบบ
เฮ้ย เออ
เลิกกี่โมงนะเลิกกี่โมงนะ
บอกว่าทำไมต้องบอกเวลานี้บอกไหม
เป็นเลิกดีเป็นเลิกงามยามดี
อ่า
อ๋อ
แล้วมันก็หมานจริง
ดีไหมอ่ะ
ก็ดีอ่ะผู้ด
ไม่เขาก็ให้เกียรติเราเราสวยไง
ี
เออ
ใช่แล้วก็โทรบอกว่าตื่นมากดรับ เดี๋ยวนี้กด collab ไปแล้ว
เออ
นางก็โอเค
อ่า
รับอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะแพรวากลัวไหมเพราะที่ผ่านมาเหมือนความรักเราไม่ค่อย success แล้วครั้งนี้เราคาดหวังหรือยังไงแค่ไหน
ต้องบอกว่า ก็จริง <laughs> ทำยังไงดีอ่ะ เราก็คาดหวังทุกครั้งอะไรเงี้ย
เออ
แต่ถ้าครั้งนี้มันดีเราก็ดี เพราะว่าตอนเนี้ยมัน happy มาก
แต่ว่าเลิกเปิดตัวเราดีแล้วไงเลิกเปิดตัวดีแล้วก็น่าจะยาวหรอกคนนี้ใช่ไหม
มีอะไรต้อง
โอ้ยสาธุนั่นน่ะสิ รับไว้ก่อนละกัน ขอให้ดี
กี่เดือนแล้วลูกแพรวา
วันนี้ อันนี้คือเดือนมีนามัน 3 เดือน3จะ
มีนา อ๋อก็คือตั้งแต่ต้นปีเองอะดิใช่ปะ
4 เดือนที่รู้จักกันมา
อ๋อรู้จักแต่ปลายปีที่แล้วอ่าโอ้
อันนี้ไปเจอกันที่ตอนเขาดาวน์ปะ
เขาไปดู
ใช่เพราะเราไปโชว์
ใช่ เขาก็เลยไปดูเรา
อันนั้นครบยัง
ครบแล้ว
อ๋อ
อ่า
เป็น feel แบบไปร้องเพลงแล้วแฟนให้กำลังใจ
เออ
เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ในนั้นแล้วเห็น
อุ้ยแรงนะ แอบสืบ
ตอนแรกเขาแค่ ไม่เขาแค่แบบเออทำไมอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอมาเรา
แต่งานนั้นนางก็โดนจีบ
อ๋
ใช
เขาจีบห่รือคนอื่นจีบ
มีเก้งมาจีบนาง
อ๋อ
งานนั้น
อเรากลัวไหมเพราะว่าไทยนางอ่ะก็เหมือนเป็นแบบสเปคของ
เป็น test เป็น test
ทางโน้นเหมือนกัน
ไม่เลย
อืม
แต่เราก็บอกว่าอย่าให้กูรู้นะ
อ่ะ
อย่าให้กูรู้นะ เอาตาย
<laughs> เออ ไม่เป็นไรเพราะเพื่อนรอบตัว
เราตายก่อน
เราสกรีนให้เรียบร้อยแล้วแหละ
โอ้ไม่เป็นไรแต่ว่า เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ มีรองเท้าเจาะเกาะ
อ่ะ
จะฟาดให้ยับเลย
เออ
ยังผมตรงนี้ก็คือมาเพราะงานเด็กด้วย
เปล่าผมทรงนางอายุเท่าหนู
เอาเหรอเอา
ไม่แต่ผมทรงนี้มาเพราะว่าร้อนคือก่อนหน้านี้เราต่อผมเรารู้สึกว่า
เออ
ใช้ผมปูผมย่ามานานแล้ว
อ่า
อยากจะใช้ผมตัวเองบ้าง
โอเค
โอเค
ทำไมต้องผมยังไงวะ
ถ่ายรูปไปลูก
แค่ว่าถอยหลัง